สวัสดีค่ะกลับมาเจอในช่องเกินจริงในช่องกันเย้ วันนี้เราเปิดตัวกันแบบน่าเอ็นดูมากแต่หน้า เสียงหนูน่ารักแต่ หน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ โอ้โห ลามาลอกินเนื้อมนุษย์ เอาละ วันนี้ พวกเรา ในวันนี้อยู่ในช่องของทีวีเช่นเคยเย่วันนี้พวกเราเนี่ยก็จะมา พาทุกคนไปดูกิจกรรมในบ้านเราให้หมด บ้านเลย ทุกคนคะแป๊บนึงนะมันอาจจะไม่มีเสียงนะแต่ทุกคนดูหนูไปก็แล้วกัน นี่ทุกคน เหมือนดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ ลายมันน่ากลัวน่ากลัวน่าหยะแยงนิดหน่อยแต่ กลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนลาเวนเดอร์
มันชื่อว่านหางช้าง
ว่านหางช้าง ลายมันดูน่าหยะแยงแต่ กลิ่นเหมือนดอกลาเวนเดอร์
อือหือจ้ะ
รู้สึกฟินทุกทีเรา วันนี้หนูจะให้แม่ของหนูเป็นคนนำพาดูกิจกรรม ในบ้านหนู
เออหนูนำสิทำไมแม่นำอ่ะ
โอเคค่ะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะพาไปชมดูด้วยกันนะ ค่อยๆเดินไปแล้วก็ ทุกคนคะมีปัญหาแล้วหนูหารองเท้าไม่เจอ รองเท้านายอยู่ไหนฉันมาตามหานาย จะเลื่อนได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้ สงสัยต้องใช้คู่นี้ไปก่อนแหละ โอเคค่ะโอเค หนูหยุดคลิปไปแป๊บนึงแต่ตอนนี้เรานำโชว์กันแล้ว พวกเราป๊อปปี้เรนเจอร์ป๊อปปี้เรนเจอร์ ไม่กลัวใคร ไม่กลัวไม่ใช่ เวลามาร้องเพลงแล้วนะ นั่นพ่อหนูเนี่ยไปตัดหญ้าจนถึงตรงนั้นสีส้มๆตรงนั้นคือหมวกที่พ่อสวมใส่อยู่ไม่ให้ก้อนหินกระเด็นใส่ โอ้ โหพี่พ่อ อ้าว ไม่ใช่สิพวกเราป๊อปปี้เรนเจอร์ใจดีกับสัตว์ทั่วไปพวกเราไม่กัดมัน ทุกคนคะเดี๋ยวหนูพาไปเก็บดอกไม้เร็ว ทุกคนตามหนูมา ป๊อปปี้เรนเจอร์ไม่กลัวใครไม่กลัวไม่กลัวโอ้โหอย่างรกเลยทุกคน ขอโทษ ขอโทษ สิ่งที่พ่อปลูกโอ้โหใหญ่ในมุมเต็มหน้าเลย โอ้โห สองอันเลยเหรอเนี่ย โอเคค่ะโอ้โห เมื่อกี้มันใหญ่แมงมุมเต็มหน้าเลย
ได้อะไรมาคะ
โอ้ ดอกอัญชัน แต่งหน้าสวย ชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าเฉยๆสิ ทำไมเราถึงต้องเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าชิงช้า มันช้าตรงไหนมันต้องเร็วสิแหวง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 ให้เร็วเด็กจะได้ดีใจ เด็กก็ตกสิ ถ้าจับไว้แน่นๆไม่ตกแต่ถ้าไม่จับไว้แน่นๆตก ตาย โยกเก๊ก แรงพริกแรงพริกโคตรเลยแม่โหละแน่โหละแน่โหเลเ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 น่เน่ โอเคค่ะไปดูที่ของชิ้นใหญ่ เก็บ ไปก่อน ไปตรงนั้นกันของชิ้นใหญ่สุด ที่ถมดินของพี่เพียรพี่ขวัญของหนู โอ้โห เมื่อวานได้เหยียบอันนี้ไปยังขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย
อะไรค่ะ
อ๋อ ไม่ละยาก
ไมยราบ
เรียกชื่อไม่ค่อยชัดก็ไม่ต้องพูด
ไมยราบ
งั้นเราจะลองเอาใบไม้ให้มันกินดูซิว่ามันจะกินหรือ เอา ใหญ่เกินไป สงสัยต้อง นี่ ฉีก ให้มันกิน
มันไม่ใช่กาบหอยแครงนะลูกมันจะกินน่ะ <laughs>
รู้ไหมแม่รู้ไหมว่าหนู ว่า ทุกคนรู้ไหมว่าหนูเคยมาเหยียบตรงนี้ไว้หมดแล้วมันยังบานขึ้นมาอีก ทุกคนไปรอหนูแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาละค่ะหนูขึ้นมาบนนี้หนูจะให้แม่ฟ้านี่พาหนูลงไป
แล้วแม่
แม่
จะรับยังไง
แม่ก็หยุดคลิปเอาไว้ก่อนหยุดแป๊บนึงนะ เอค่ะเมื่อกี้หนูหอดลงมาจากตรงนี้เอาละค่ะมาดูที่รกๆกันบ้าง พวกเราปะปีเล่นเจอปะปีเล่นเจอปะปีพวกเราใจดีกับสัตว์ทั่วไป ทั่วไป ทั่วไป โอ้ ปะปีเล่นเจอติดกับดัก เกือบกิ้งตก
ไม่กินข้าวป่าทำไม
ป๊อปปี้เล่นเจอตกหลุมแล้วตกหลุม อยู่ดูเหวอันลึก เราจะขนก้อนหินอันนี้ไปปาลงในเหวอันใหญ่ ว้าว หินจะตกน้ำไม่งั้นไปสับสนกับก้อนอื่น อ่ะฮะ ค่อยๆวางและไป มาดู ที่ กลุ่มหินสีขาวกันบ้างไม่หินพวกนี้มันเป็นสีขาวอะไร อ๋อหินสีขาว นี่มัน หินปูน หินปูน พวกนี้เอาไปปลาตรงนี้ได้อยู่
ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย2ครึ่ง แดดก็ร้อนพี่ขิงพาเที่ยว
ตอนนี้ก็ร้อนหน่อย ก็ร้อนมากหนูจะเป็นลมอยู่แล้ว อ่ะทุกคน หนูร้อนมากหนูไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วหนูจะเป็นลมแล้ว
ไปดื่มน้ำกัน
หนูร้อนมากหนูอยากปิดคลิปแล้วเนี่ยถ้าอยากปิดก็ปิดคลิปเพราะว่ามันร้อนอะไรในสถานการณ์ตอนนี้ก็ปิดเลยสิ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการ พาชม ของลุกระทึกในบ้านของหนู ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีในการ ชมครั้งนี้ จะบอกเลย มาถ่ายตอนที่ร้อนนะ โอ้โหร้อนจนเหงื่อเกือบออกแล้วก็เกือบเป็นลมแล้วด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องขุงขิงด้วยนะสำหรับตอนนี้ตากล้องหนูขอโดนมดกัดก่อนบ๊ายบาย